สวัสดีค่ะ วันนี้หมอมีเรื่องราวดีๆของกัญชงกัญชามาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ กัญชงกัญชามันก็คือสารเอนโดแคนนาบินอยด์ที่ได้จากพืชนั่นเองนะคะ มนุษย์เราทุกคนนะคะ ตั้งแต่ครั้งยังเด็กนะคะ ร่างกายสามารถสร้างสารขึ้นมาได้ตัวหนึ่งชื่อว่าสารเอนโดแคนนาบินอยด์นะคะ ซึ่งเจ้าสารตัวนี้มีฤทธิ์ทำให้เซลล์ต่างๆเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แต่พออายุที่มากขึ้นนะคะ สารตัวนี้ก็จะมีการหลั่งที่ลดลงนะคะทำให้เซลล์ต่างๆเนี่ยทำงานได้น้อยลงนะคะ หรือว่าลดลงนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าพอเซลล์ต่างๆทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเนี่ย ก็จะมีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆตามมานะคะ การเติมสารกัญชงกัญชาเข้าไปเนี่ยก็เหมือนการไปเพิ่มเอนโดแคนนาบินอยด์ในร่างกายให้มากขึ้นนะคะ เพื่อให้เซลล์ต่างๆเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ เคล็ดลับดีๆในการใช้กัญชงกัญชาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดทำอย่างไรนะคะ วันนี้หมอมีเรื่องราวดีๆจะมาแชร์นะคะ อันนี้ฟังดีๆนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยใช้สารพวกนี้นะคะ ควรใช้ในปริมาณที่น้อยๆก่อนนะคะ แล้วก็ให้ใช้ในเวลาก่อนนอนนะคะ แล้วหลังจากนั้นทำยังไง หลังจากนั้นก็รอไปประมาณ สามถึงห้า วันนะคะ รอให้ร่างกายเนี่ยสามารถปรับตัวให้เคยชินกับกัญชงกัญชาที่เราเริ่มใช้เข้าไปนะคะ แล้วพอร่างกายปรับตัวได้แล้วเนี่ย เราจะเพิ่มปริมาณสารกัญชงกัญชายังไง เราก็เพิ่มไปเลยค่ะ แล้วต่อไปถ้าอยากจะใช้ต่อเนื่องยาวนาน เราก็สามารถใช้ได้นะคะ ใช้ไปเลยค่ะ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็หยุดใช้ประมาณ สอง วันเพื่อรีเซ็ตร่างกายนะคะ ก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าทำไมต้องรีเซ็ตคะคุณหมอ การรีเซ็ตร่างกายเนี่ยก็เหมือนการที่เราไปกระตุ้นเซลล์ต่างๆของร่างกายที่เคยได้รับสารกัญชงกัญชามาอย่างต่อเนื่องเนี่ยให้กลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ฝากเรื่องราวดีๆไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปในครั้งๆถัดไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ